สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ผมวันนี้เอารถครอบครัวเข้าใหม่ มาให้รับชมกันอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้บอกเลยว่าโคตรสวยไมล์โคตรน้อยนะครับพี่ๆนะ เป็น ISUZU MU-X นะครับ 1.9 The ONYX นะครับ เป็นตัวโฉมสุดท้ายสำหรับโฉมนี้แล้วนะครับ บอกเลยว่าคันนี้สภาพสวยมากๆ เลขไมล์ก็น้อย สีขาวมุกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวรถกันเลยนะครับ ส่วนเลขไมล์ราคาทุกอย่างรายละเอียดทุกอย่างผมขึ้นให้แล้วที่ด้านล่างนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดตัวรถเป็นยังไงกันบ้างไปรับชมกันเลยนะครับ จุดเด่นๆเลยไฟหน้านะครับ มีไฟ daylight ที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็ daylight ด้านล่างนี่ครับโคตรสวยนะ เหมือนมีคิ้วแล้วก็มีขอบตานั่นเองนะครับ ส่วนไฟหน้าเป็นเลนส์โปรเจคเตอร์ลูกแก้วแบบนี้แล้วนะครับ ไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับ แล้วก็โฉม The ONYX จะมีตกแต่งด้วยชุดสีดำประมาณตรงนี้นะครับ แล้วก็สีดำตรงนี้นะครับ บ่งบอกถึงความเป็น The ONYX นะครับ แล้วก็เขี้ยว 2 ชั้นนะครับสำหรับกระจังหน้าโลโก้เป็นสีโครเมียมแบบนี้นะครับ แล้วก็กระจังหน้าตรงนี้ก็จะเป็นสีดำ piano black นะครับ ฝากระโปรงสวยใส ส่วนเครื่องยนต์เดี๋ยวมาดูกันท้ายคลิปนะครับพี่ๆนะ เดี๋ยวผมให้ดูรอบคันกันก่อนกับภายในกันก่อนแล้วกันนะครับ นี่เลยครับคิ้วซุ้มล้อมีมาให้แบบเล็กๆกำลังพอดีนะครับ สวยเลย ตัดได้ลงตัว เป็นคิ้วซุ้มล้อสีดำเงาด้วยนะครับ เป็นสีดำเงานะ มันสวยเลย แล้วก็ล้อแม็กนะครับ เป็นแม็ก เฉพาะรุ่นแม็กตรงรุ่นนะครับของ The ONYX เลย ก็จะเป็นแม็กขอบ 18 แบบนี้เลยนะครับ พร้อมยางเป็นยางใหม่ 4 เส้น เบิกให้ใหม่ 4 เส้นเลยนะครับสำหรับตัวยางตัวนี้นะครับ ล้อสวยยางใหม่ 4 เส้น ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับ คิ้วกันสาดติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ฟิล์มเดี๋ยวอยากได้เบอร์อะไรยังไงมาคุยกันนะครับ พี่ๆนะ มาคุยกันแล้วก็มือเปิดทุกอย่างก็เป็นโครเมียม แล้วก็เป็นแบบ keyless ด้วยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นปุ่ม push start นั่นเองกุญแจก็เป็นแบบ keyless นะครับ ส่วนบันไดข้างมีมาตั้งแต่โรงงานแล้วเดิมๆนะครับ มาดูภายในกันบ้างว่าจะสวยใสแค่ไหนนะครับ เริ่มกันที่ประตูเลยแผงประตูนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นบุหนังนะครับ บุหนังนิ่มๆเลย แล้วก็ตัดด้วยสีดำแล้วก็สีเขาเรียกสีอะไร สีเทานะ ตรงนี้ไม่แล้วก็มีไฟ ambient light แอบอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นสีแดงนะ สวยมากกลางคืนจะเด่นมากจะเห็นชัดกว่ากลางวันนะ แล้วก็กระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะ ที่เหลือก็เป็นแบบไฟฟ้าธรรมดานะครับ ในส่วนปุ่มด้านข้างตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับ มี auto start stop มีพับกระจกไฟฟ้า มีช่วยลงทางลาดชันนะครับ แล้วก็เรือนไมล์นะครับนี่ครับ เลขไมล์เพียง 31,000 โลเท่านั้นเอง พวงมาลัย multifunction นะครับ ซ้ายขวาเลย แล้วก็หน้าจอนะครับขนาดใหญ่นะครับ มีกล้องถอยมาให้นะครับ แอร์เป็นออโต้ระบบดิจิตอลด้วยนะครับ เกียร์ในส่วนของเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ สวยๆเลยคันนี้นะครับ นี่ครับ ให้ดูรอบคันภายในนะครับ แล้วก็มีจอตรงกลางตรงนี้มาให้ด้วยนะครับ ติดตั้งมาให้ด้วยตั้งแต่โรงงานนะ ยังไม่ทิ้งจอตรงกลางไปนะครับ แล้วก็เบาะนะครับนี่ครับ มีแอร์แบ็กนะครับ หลายใบนะ คันนี้ไม่แน่ใจว่า7ใบมั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ เบาะสภาพสวยสภาพแน่นหนังแท้นะครับ ตัวนี้เป็นหนังแท้นะ แล้วก็เป็นปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ แล้วดูซอกประตูครับ นี่ครับน็อตเดิมโรงงานสติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบ บ่งบอกถึงความใหม่แล้วก็ความเดิมสุดๆนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม 100% นะครับพี่ๆนะสำหรับ ISUZU MU-X The ONYX คันนี้นะครับแล้วก็เบาะด้านหลังนะครับนี่เลย มีที่พักแขนด้วยนะครับตรงนี้ตรงกลางของงัดให้ลงไว้ก่อน โอ้แน่นมากนะเหมือนไม่ค่อยได้ใช้นะครับพี่ๆนะเหมือน เนี่ย ไม่ค่อยได้ใช้งานเลยว่าได้วางแก้วได้2ใบนะครับแล้วก็จออย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับเนี่ยครับสวยเลยนะวางไว้ตรงกลางแอร์เย็นทั่วถึงแน่นอนนะครับ เบาะก็กว้างนั่งสบายเป็นเบาะหนังสีดำสวยใสนี้เลยแล้วก็ด้านหลังนี้นะครับเป็นยังไง ในส่วนของเบาะหลังนะครับนี่เลยก็นั่งได้2คนนะเหมาะสำหรับคนตัวเล็กหรือลูกๆเราหลานๆเรานะนั่งด้านหลังจะไม่อึดอัดเท่าไหร่นะครับนะส่วนผู้ใหญ่ก็แนะนำเป็น2ตอนหน้าแล้วกันนะครับก็จะประมาณนี้เลย ส่วนด้านหลังก็เป็นล้อหลังนะเป็นดิสเบรกแบบนี้เลยดิสเบรก4ล้อนะครับโฉมนี้เป็นดิสเบรก4ล้อนะไฟท้าย ได้แบบ LED นะครับนี่เลยสวยยิ่งกลางคืนยิ่งสวยนะครับ สำหรับกล้องถอยก็มีมาให้นะครับอย่างที่บอกไป เสาอากาศแบบคีบฉลามนะครับแล้วก็สปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่3มีมาให้ฟิล์มอย่างที่บอกไปก็คืออยากได้เบอร์ไหนอยากติดเบอร์ไหนแจ้งมาได้นะครับวันรับรถเดี๋ยวจัดการให้นะครับแล้วก็ชุดแต่งของ The ONYX นะครับเป็นสีดำแบบนี้เลยตัดด้วยสีขาวสวยมากๆนะครับมาดูฝาท้ายกันบ้างฝาท้ายยังไม่ได้เป็นระบบไฟฟ้านะเป็นแบบมือยกอยู่แต่ก็ไม่ได้หนักเกินไปจนแบบยกไม่ได้นะเพราะมันมีโช้คฝากระโปรงพวกนี้ช่วยนะครับแล้วดูหัวนน็อตรถฮักต่างๆนะครับ ผมอยากให้ดูสภาพมากกว่านะครับนี่เลย โคตรสวยนะครับไม่มีการถอดการแกะการไขใดๆทั้งสิ้นนะครับรถเดิมโรงงานเม็ดอาร์คทุกอย่างเดิมโรงงานนะครับเบาะพับเก็บได้นะครับแค่ดึงแล้วก็ผลักลงไป นี่ครับมันก็จะเป็นระนาบแบบนี้เลยเก็บของได้เยอะยิ่งขึ้นถ้าไม่มีคนนั่งนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ISUZU MU-X 1.9 The ONYX คันนี้นะครับนี่คือสภาพสวยมากๆรอบคันนะครับกระจกแท้โรงงานนะนี่ มีโลโก้พวก Isuzu พวกนี้อยู่นะครับกระจกแท้โรงงานนะ เนี่ยอย่างนี้ก็ต้องมีนะครับนะกระจกแท้ต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือวิธีสังเกตกระจกแท้นะครับดูครับทุกบานนะครับทุกบานต้องมีนะทุกบานต้องมีนะครับประมาณนี้เลยโอเคครับสำหรับ ISUZU MU-X 1.9 The ONYX คันนี้ถ้าใครสนใจติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยหรือ ID Line นะครับแอดมาสอบถามกันได้มาพูดคุยกันก่อนได้นะครับร้านเราอยู่ที่นะครับกรุงเทพเขตมีนบุรีหนองจอกนะครับมาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้นะครับ รับรองว่าไม่มีผิดหวังแน่นอนกับเลขไมล์เพียง 31,000 กิโลนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ